โอ้ย <laughs> ไม่ชอบขี้หน้าน้องอุ๋งอิงเลย <laughs> เอฟ ซี อีอีเงิบว่ะ อืม เนี่ย ไม่ชอบขี้หน้าน้องอุ๋งอิงเลย ไม่ชอบขี้หน้าน้องอออเลย กูถามมึงคำเดียวนะ ถามมึงคำเดียวเลย มึงเป็นใคร <laughs> เออ นะ ไม่ชอบขี้หน้าน้องอออเลย อืม เพราะชอบแต่อีเงิบ มึงจะชอบใครก็เรื่องของโคตรพ่อโคตรแม่งนะ กูบอกไว้ก่อน เรื่องของแม่งนะ อืม นะ มึงถามอุ๋งอิงหรือยังว่ามันชอบมึงไหม ปัญหาอะไรของมึงนักหนาเนี่ย ไม่ชอบเลย <laughs> เขาก็ไม่ได้ชอบมึงค่ะ แต่ที่แน่ๆคือเขาไม่รู้จักกับมึง ไอ้ไฟ มึงจะมาบอกทำไมว่ามึงไม่ชอบอุ๋งอิงอ่ะ เขาอยากฟังไหม กูก็ไม่ได้อยากฟังค่ะ อ่า มึงเป็นไร เก็บปากไว้แดกข้าวเถอะ นี่จ๊ะ ไปทำมาหาแดกซะ โอ้โห เขาไปทำอะไรให้มึงเนี่ย ไม่ชอบก็ไม่ต้องไปเบิงค่ะ บ่ชอบก็บ่ต้องไปเบิง มันสิซักตายนั่นน่ะ มันเป็นยังไงอ่ะ <laughs> อิจฉามาก ไม่ชอบอุ๋งอิงเลยพานะ โอ้ย สาธุสร้างบ่ตายเนาะ <laughs> ตายทิมแน่แม่ ตายทิมแน่แม่ โอ้ย หยังวะ คิดได้ไงเนี่ย บ่มักก็บ่ต้องไปเบิง ไม่ชอบก็อยู่ไปเบิง ไปดูอีเงิบ ไปดูดากมัน ไปดูอีดากดำ ไปดู ไปดูคนที่มึงชอบอ่ะ ไอ้เด้าสยดสยองนะ มึงไปอ่ะ มึงไปอ่ะ มึงไปดูค่ะ ปล่อยให้พวกกูที่ชอบนี่ชื่นชมไป นะ มึงจะรักจะชอบใครพวกกูก็ไม่ได้อยากจะไปยุ่งเกี่ยวอะไร แต่พอมึงไปพิมพ์คอมเมนต์ในช่องต่างๆเนี่ย ไม่ชอบออเลย อืม แต่ชอบอีดากดำพะนะ โอ้ย มึงเชิญมึงไปเลียดากมันเถอะค่ะ <laughs> คนบ่อาบน้ำสกปรก เออ โอ้ย <coughs> ลืมใส่ตุ้มหูเว้ย โอ้ย ใส่ไม่ทันแล้ว ใส่ตุ้มหูบ่ทันกะ เอาอันนี้ละใส่แทนไว้เลย อืม มันใส่บ่ทันอีหลีพี่น้องอะ ใส่ตุ้มหูไม่ทันก็ อันนี้ใส่แทนไป จักว่าผู้ใดเชิญโคตรพ่อโคตรแม่มึงไปฮักเขา เออ ไม่ชอบอุ๋งอิ๋งเลยค่ะ <laughs> จะไม่ยากนำเขาเนาะ บ่มักเขาไปจอบเขาซุมื้อ เออ เวลาน้องขึ้นไลฟ์เวลาน้องร้องเพลงนี่ ไปและแลนแทะแทะแทะเข้าไปพะวอแพ่แว่ก็ไปคอมเมนต์นะ เออ เสียงไหล ชุดก็ไม่สวย มึงชอบหรือมึง มึงไม่ชอบหรือมึงชอบกันแน่ ขนาดกูเป็น เอฟ ซี น้องกูยังไปไม่ทันมึงเลยอ่ะ ถึงเวลานี่เอาละแลนพะวอไปแว่จอบเลยขึ้นยังขึ้นยัง อืม พ่อก็ไปก็ไม่ชอบเลย ไม่ชอบก็ไปนอนทางขายพัดลมเป่าช่องคลอดหรืออันเอาหำไปถูกับเสาไฟหรือไปถูกับถนนลาดยางนั่นนะ เออ หรือเอาหำไปใส่หู หูหมดคันไฟน่ะ กูว่ามันสิคุ้มค่ากันอยู่ไหน เออ ถ้ามึงไปดูคนที่มึงไม่ชอบเนี่ย กูว่ามัน มันอาจจะเสียสุขภาพจิตนะ อาจจะตายได้นะคะ อาจจะแบบชีวิตอาจจะสั้นได้ค่ะ เพราะว่ามันไปดูคนที่ไม่ชอบไง ชีวิตมันก็มัวหมอง มันก็มีแต่ความทุกข์ระทมน่ะ บ่มักก็บ่ต้องไปเบิ่งเขาจ้า นะ จะแนะนำให้ กลับเข้าบ้านแล้วก็บ่ต้องเบิ่งแล้วโซเชียลน่ะ หรือไปดูคนที่มึงชอบน่ะ เบิ่งไปมึงก็เบิ่งไป แต่อย่าไปดูเลย คนที่มึงไม่ชอบ กูว่ามึงมีโอกาสตายก่อน เวลาอันสมควร เพราะมึงจะเป็นโรคเศร้าซึม คนอื่นเป็นโรคซึมเศร้า มึงเป็นโรคเศร้าแล้วก็ซึม หนัก บ่มียารักษาค่ะ เพราะมันมีแต่ยารักษาโรคซึมเศร้า แต่โรคเศร้าซึมยังไม่มี <laughs> อีหลี เด้อ โอ้ย จักสิว่าจั่งใดกับซุมหมู่นี้เนาะ หันว่าเขาขึ้นไล่บ่ว่าอีหลาสิไปไสไปออกทีวีนี่ พ่อว่อแพ้แว่ไป อ่า ไปออกทีวีก็ไปแล้วไปแซะเขาน่ะ ไม่สวย ดั้งก็แปร <laughs> โอ้ย พวกมึงเป็นอะไร โอ้ย กูว่ามึงบ่ได้เฒ่าตายดอก กูว่ามึงสิตายเพราะมึงเครียด มึงอิจฉาเขา มึงรับไม่ได้อ่ะ เขาไปออกทีวี เขามีความสำเร็จ เขาไปญี่ปุ่นก็ยังบ่ยอมได้ อ่า ไปญี่ปุ่นก็ไปค่ะ ตามไปแซะที่ญี่ปุ่นหน่อย เออ น้องอิงกินอาหารญี่ปุ่นนะคะ วันนี้ โอ้โหย พูดจานี่ จักว่ามึงมักหรือมึงบ่มักกันแน่ กูดูๆแล้วมึงน่าจะเป็นแฟนพันธุ์แท้เปล่าวะ ไอ้ข่าวที่น้องกินชาบูโออิชิอะไรที่ญี่ปุ่น กูนี่ยังไปไม่ทันมึงเลย มึงไปฮอดก่อนกูแล้ว อืม ไปคอมเมนต์พะวอแพ่แว่ไปแล้ว โอ้โห ตุ้มหูคืองามแต่ว่า โอ้ย เจ็บหูเว้ย เดี๋ยวฟ้าวเว้า เดี๋ยวพี่น้องเว้าโดนบ่ได้เจ็บหูค่ะ เพราะว่าเอากิ๊บหนีบไว้ หาตุ้มหูบ่พ้อ เออ เพราะว่าคนเฮานี่นะคะ <clears throat> เราจงไปดูสิ่งที่เราชอบ เออ อาทิเช่น เมาแล้วล้มแบบเนี้ย ไปเบิ่งค่ะ <laughs> พาลูกพาหลานเจ้าไปเบิ่งเด้อ เออ ที่นี่แหละอนาคตลูกหลานเจ้าฆ่าเจ้าแน่นอน เพราะว่าไอดอลมันขู่พ่อแม่มันทุกวัน <laughs> เออ ไอดอลของลูกหลานเจ้าน่ะ โอ้ย ขู่พ่อขู่แม่ ตะคอกพ่อตะคอกแม่ มีแต่ความหยาบโลน ไม่มีมารยาททางสังคมก็บ่มี นะ เออ เว้าจานี่ โอ้ย อยู่เทิงฟ้าพุ่นน่ะ ขนาดยังไม่มีผลงานเพลงนะจ๊ะ เออ อันนี้แบบบ่ได้อยากให้แสง แต่มันไปฟังข่าวนี้มา ไปดูมาแล้วมันก็รู้สึกว่ามันพ่วงมาตลอดอ่ะ อืม คันสร้างปานนั้นก็บ่ต้องไปเบิ่งเด้อจ้า อืม ไปพุ่นละ ไปกัดหำเจ้าของตายพุ่นน่ะ เป็นตาซังเนาะ <laughs> กูอยากรู้จังเลย มึงเกิดมาทำไม เออ กูอยากรู้ว่ามึงเกิดมาทำไม <laughs> มึงก็ว่าไปผูกคอตาย คือไปแบบโดดน้ำตาย หรืออิหยังก็แล้วแต่มึงเถอะ อืม ผมมันก็บางยานบ่เห็นตุ่มหูเว้ย <coughs> อืม <coughs> เออ <laughs> คลิปนี้นะคะ แม่ไปดูข่าวมา ไม่ชอบอุ๋งอิ๋งเลย เออ บ่มัก เออ ทั้งดังฮักดังแปร แต่กูเห็นแต่ละจ้องแต่ละคลิปมึงพ่อว่อแพ่แว่ก็ไปก่อนหมู่ ไปเพื่ออะไรอ่ะ บ่มัก แต่หันเบิ่ง <laughs> อาการมันเป็นยังไง อ่า โทรมาเล่าให้กูฟังก็ดีนะ กูอยากรู้ว่า กูอยากได้ข้อมูลพวกนี้จังเลย พวกมึงเป็นจิตวิปริต หรือว่าป่วย หรือว่ามันเกินเยียวยา หรือว่าหมอไม่รับรักษา หรือว่ายังไง อ่า ลูกๆกูนี่ก็มันก็มันก็ไม่ได้เต็มบาทกันสักเท่าไหร่ แต่พวกเราก็ยัง ยังแดกยาตรงเวลาอยู่ นะ เราไม่รักไม่ชอบใคร เขาก็บ่ต้องไปเบิ่งเขา แต่แค่นั้น ไปพิมพ์หาชาแตกหยังว่าบ่มักอุ๋งอิ๋งเนี่ย ถามว่ามันรักมึงหรือยัง มันก็ไม่ได้จะไปรักมึงนะ เออ อุ๋งอิ๋งเขาไม่ได้สนใจมึงเลยค่ะ มึงจะมาพูดทำไมไม่ชอบ มึงถามเขาด้วยว่าเขาชอบมึงไหม มึงนี่ไม่ได้อยู่ในสายตาเขาเลย มึงเคยได้ยินไหมคะว่า ลาบ่ฮู้จักเพิ่นจ้า เออ ไม่รู้จักนะ เขาไม่รู้จักมึงนะ ซุ่มนี่มันเป็นซุ่มที่แบบ เปรียบไปแล้วก็เหมือนเชื้อโรค หรือเป็นสังคัง <laughs> ซุ่มสังคัง อืม น่าจะเป็นซุ่มสังคัง ซุ่มไม่อาบน้ำ ซุ่มสกปรก ซุ่มบ่พัฒนารูหู แม้แต่สายตาก็ฝ้าฟาง มองไม่เห็นว่าอันไหนสวยงาม อันไหนขี้เหร่ อันไหนสวย มึงดูไม่ออก อันไหนเพชร อันไหนตะกั่ว พวกมึงมั่วซั่วไปหมดแหละ เออ แล้วไปย่องทั่วทีปทั่วแดน อันคนที่มึงย่องนะ โอ้ย จักว่าอีหยัง ความสำเร็จมันอยู่ไหนวะ <laughs> พอถามมาความสำเร็จก็ไม่มี ผลงานก็ไม่มี ก็หน้าเวทีไง อ๋อ หน้าเวทีที่มันล้มนั่นเหรอ เมาล้ม <laughs> เมาล้ม นั่นสิบอก อ๋อ ไปชื่นชมแบบนั้น อ่า คนที่ตั้งใจเฮ็ดงาน สร้างสรรค์ผลงาน เอ่อ มีผลงานโดดเด่นทีวี มีงาน เอ่อ เป็นพรีเซนเตอร์ อ่า รีวิวสินค้า โอ้ คิวงานเต็มนี่ บ่ผ่านว่านั่นเถอะ เออ เอาตามสบายจ้ะ เชิญมึงล้มเหลวไปทั้งชีวิตเถอะ กูกลุ้มใจกับคนกลุ่มนี้ โอเค ทุกคนแค่นี้แหละ แค่นี้แหละ เออ บ่มักก็บ่ต้องเบิ่งเขาเด้อ ไปเบิ่งคนที่มึงมักพู้นน่ะ ไปจอบไปวิพากษ์วิจารณ์เขาซุมื้อสู่คลิปซุมึงนี่ มึงเป็นอีหยังวะ มึงเกิดมาทำไมกูไม่เข้าใจ มึง โอ้ย ส่ำนี้ล่ะลูกทุกคน คันแขวเว้ย อยากด่าหยาบกว่านี้แต่ว่า <coughs> แม่เป็นคนที่ด่าคนไม่เป็นนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี เราทุกคนเลยค่ะ